อาคารที่บริการตรวจคนเข้าออกเมืองที่วางแผนไว้ สอง ล้านคนต่อปีนะครับตอนนี้ก็มีปริมาณห้าเกือบห้า ห้าล้านคนเพราะฉะนั้นก็เขามีแผนที่จะเรียกว่ายกระดับฟังก์ชันการให้บริการด้วยนะครับ
然后下一步，我们这个背后这个这个山要挖做一个茶叶的货场。
เส้นตอนนี้ก็คือภูเขาข้างหลังนะครับทางการคุนหมิงก็กำลังที่จะ เรียกว่ารื้อภูเขาออกเพื่อมาสร้างเป็น ลานตรวจสินค้านะครับ
提升以后，我们的这个口岸的这个货运的通货能力，一年可以达到一千三百万吨。
ซึ่งหลังจากย้ายภูเขาตัดภูเขาเสร็จที่จะสร้างเสร็จทั้งโครงการก็สามารถมีปริมาณรองรับสินค้า สิบสาม ล้านตันต่อปีนะครับ
旅客
呃，什么时候开始？
呃，现在开始实施了，
呃，ตอนตอนนี้อยู่กำลังกำลังสร้างอยู่，这现在正在正在建，
呃，正在做了，正在做，
呃，预计建什么时候建完？
呃，应该在一年半到两年之间。
呃，ซึ่งมีแผนที่จะสร้างจะสร้างเสร็จภายในสองปีนะครับ ครับใช่ครับ
就是，
那这就包括这个也是，
呃，包括这个，对，包括这个。
เอ่อรวมรวมรวมทางนี้ด้วยนะครับ
啊，现在只有两个通道，
อ่านะครับ
现在改造以后就十二个通道，十二个通道。那么因为现在每天进来的这几天进来的泰国的这个呃水果就榴莲加商品，大概一天在两百到两两百辆左右，
ครับ 两百个两百个柜子，
啊，两百个柜，两百个柜啊，两百个柜。
啊啊，ซึ่งช่วงนี้ทุกทุกประมาณช่วงเร็วๆนี้นะครับทุกวันมีผลไม้ไทยเข้ามานะครับทุเรียนมังคุดเข้ามาเฉลี่ยวันละสองร้อยตู้ก็คือรถบรรทุกสองร้อยคันนะครับเฉลี่ยวันละสองร้อยคัน
现在基本还好，海关天天加班，基本不堵了，因为现在我们这条通道只有进来的车，出去的车是往另外一条通道。
เอ่อเพราะว่าก็เลยทำให้เจ้าหน้าที่ศุลกากรของต่างอาจจะต้องทำงานล่วงเวลาทุกวันก็เลยได้ช่วยแก้ปัญหาเรื่องรถแออัดน้อยลงเพราะว่าอันนี้คือเฉพาะสำหรับ รถขาเข้าส่วนรถขาออกจากจีนออกไปฝั่งเราก็จะอยู่อยู่ข้างหลังอีกที่หนึ่งอยู่อยู่คนละที่กันคือแยกเป็นสองจุดนะครับ
这个项目建成以后，应该说是对我们整个口岸的通关能力的就会比较极大的改善。
เพราะฉะนั้นหลังจากโครงการนี้สร้างเสร็จในสองปีข้างหน้าก็จะเรียกว่าจะจะเป็นประโยชน์จะช่วยให้การนำเข้าส่งออกของต่างโมกเนี่ยจะมีประสิทธิภาพให้ดีขึ้นมากนะครับ
啊，我就汇报这些。
โอเคขอเรียนให้ท่านทราบประมาณนี้ครับ
หนูหนูบอกว่าเส้นนี้ขาออก
อันนี้ก็คือที่ที่
这个是另外一条通道，回文区。
เมื่อกี้เราจากทางนี้เข้ามานะครับ
啊，对，刚才从那边过去，
อันนี้คือจาก
是在山的背后的。
อยู่อยู่ข้างหลังเขาแยกออกไปก็คือสำหรับรถจากจีนออกไปฝั่งเรานะครับ
ตอนนี้คือเข้าอย่างนี้วนอย่างนี้แล้วก็
啊，对对对对，现在出去的车往这边走啊，进来的车进这边走。下一步我们提升改造进
ใช่ ตอนนี้คนครบแล้ว
เอ่อซึ่งซึ่งหลังหลัง 那就是这里就是以后就是进出在一起
คนมาครบแล้วใช่ไหมครับนักข่าว
进出都在这里，
เอ่อซึ่งหลังจาก
这边是个合作区。
เดี๋ยวจะได้แจ้งทาง
เอ่อซึ่งหลังจากเอ่ออนาคตข้างหน้าที่เขาจะพัฒนาเสร็จก็คือขาขาออกขาเข้าอยู่จุดเดียวกัน
对，这里装旅客，这边
อ๋อ
นะครับเอ่อ这这边是
这边是客车，这边是货车。
อันนี้คือสำหรับรถผู้โดยสาร
อ๋อแต่รถรถมาไม่ครบ
อันนี้คือสำหรับ รถบรรทุก
แต่ว่า
客车
นะครับ
คนครบแล้วใช่ไหมทางนี้จะได้พาไป
往这边走，货车往那边。รถผลไม้
บอก
那就是现在的这个水果入境的话，这个通关需要多长多长时间？
现在还是比较快，当天都可以进来，
เอ่อสามารถรถมาถึงก็สามารถทำเสร็จเข้ามาได้ภายในวันนี้เลยครับ
当天都可以进来啊，没什么拥堵的，因为现在进来还是
อ่าภายในวันนี้เลย
我们都是比较还是比较通畅，海关啊
那所以所以就说，如果当天就可以入境的话，就说在口岸其实现在不会拥堵。
啊，现在基本上没什么，
เอ่อตอนตอนนี้เอ่อแทบไม่ค่อยมี
因为我们分
ก็คือรถบรรทุกมาถึงก็สามารถทำเสร็จก็เข้ามาฝั่งจีนภายในวันเดียวกัน那就是大概在五五月份，就是水果上市比较多的时候，五月份，
车辆分流掉了。哦，啊。
那预计会多长？呃，需要多长时间办理通关？
啊，办理通关，
啊，
办理通关这个这边这个海海关还是比较快的，
嗯，
啊，就是呃几几几分钟就可以办理下来，啊，四分钟
四分钟。
啊，原来八分钟，现在四分钟办理下来。
ซึ่งเขาบอกว่า ซึ่งเขาบอกว่าจริงๆแล้วคือเวลาที่รถอยู่ที่หน้าด่านที่ทำกับกระบวนการตรวจคือจากเดิมแปดนาทีเหลือเพียงแค่สี่นาทีครับ
我们现在搞个智慧化改造，都是人工智能。
เอ่อซึ่งตอนนี้ทางด่านก็กำลังพยายามที่จะพัฒนาสร้างระบบอัจฉริยะในการ
ค่ะคุณผู้ชมคะที่คุณผู้ชม กำลังติดตามอยู่นะคะก็คือเป็นเอ่อท่านรองนายกรัฐมนตรีนะคะนายภูมิธรรมเวชยชัยนะคะตอนนี้ก็กำลังลงพื้นที่อยู่ที่ด่านโม่ฮานนะคะของทางสาธารณรัฐประชาชนจีนนะคะคุณผู้ชมวันนี้นะคะท่านรองนายกรัฐมนตรีก็มีกำหนดการที่จะลงพื้นที่ในส่วนของด่านโม่ฮานแล้วก็ข้ามไปยังด่านบ่อเต็นนะคะเอ่อตอนนี้ก็ยังคงอยู่ในส่วนของการเอ่อ
ตรวจปล่อย รถเข้านะครับ 呃，就是之前比较
รับรายงานนะคะว่าด่านบ่อเต็นตอนนี้กำลังมีการสร้างพื้นที่เพิ่มเติมนะคะเพื่อที่จะ
快速运水果的这个车辆来到这个地方以后，呃，车子的这个入境就是它这个要排队，就导致这个口岸拥堵。
ขยายในส่วนของการรองรับสินค้านะคะไม่ว่าจะเป็นสินค้าไทยหรือในส่วนอื่นๆด้วย
啊。
คือต่อนหน้านี้นะคะทางท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการลงพื้นที่ไปในส่วนของ
อืม
เอ่อเขตปกครองตนเองสิบสองปันนานะคะก็ได้มีการเจรจาในส่วนของการเพิ่มมูลค่าการค้าของทั้งสองประเทศด้วยนะคะโดยเฉพาะสินค้าผลไม้ไทยนะคะก็ได้มีการเจรจากันไปนะคะว่า
เอ่อซึ่งเอ่อสมัยผมก็คือเอ่อด้วยเหตุที่รถขาเข้าขาออกอยู่จุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นก็คือจะช้าแต่ตอนนี้หลังจากที่เขา สร้างเอ่อช่องทางสำหรับเฉพาะขาออกแล้วก็
ให้มีการขยายแล้วก็เปิดด่านมากขึ้นนะคะเพื่อที่จะ
แยกเป็นสองส่วนก็จะทำให้ รถเข้าได้เร็วขึ้น
อำนวยความสะดวกให้กับการค้าสินค้าของไทยนะคะจุดนี้ก็เลยทำให้วันนี้คณะนะคะก็เลย
เอ่อ 这个已经在启动了是吧？เริ่มเริ่มใช้แล้วครับก็คือรถขาออกจากปัจจุบันนี้ก็คือจากทางบ่อเต็นฝั่งนั้นก็คือจะเข้าไปไปทางนี้เลยจะไม่มาจะไม่มาไม่ไม่มาทางนี้
เอ่อลงพื้นที่มาที่ด่าน บ่อเอ่อด่านบ่อเต็นรวมถึงด่านโม่ฮานแต่ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ฝั่งของด่านโม่ฮานประเทศจีนนะคะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าเราออกจากจุดนี้นะคะเดี๋ยวทางคณะก็จะเดินทางไปยังด่านบ่อเต็นนะคะซึ่งตอนนั้นเราอาจจะ
那就是想请问，就是那我们这个海关工作人员上班的时间是从原来的几点下班延延迟到现在的几点？
ไม่สามารถที่จะ Live บรรยากาศสดให้คุณผู้ชมได้ชมได้นะคะตอนนี้คณะนะคะก็ได้มีการลงพื้นที่อยู่นะคะ
呃，原来有时候会原来正常会上到五点半，
五点半。
แดดค่อนข้างร้อนนิดหนึ่งนะคะคุณผู้ชมวันนี้ที่ประเทศจีนก็อุณหภูมิสูงพอสมควรนะคะ
เอ่อซึ่งช่วงเวลาปกติเนี่ยคือพนักงานเจ้าหน้าที่จะเลิกงานห้าโมงครึ่งแต่ตอนนี้รถค่อนข้างจะถึงสามจะทำงานจนถึงสามทุ่มสี่ทุ่ม
วันนี้ท่านรองนายกรัฐมนตรีก็ ลงพื้นที่มาเป็นวันที่สองนะคะคือเมื่อวานนี้อย่างที่ดิฉันบอกไปก็ได้มีการเจรจาในส่วนของเอ่อทาง
นะครับ
สิบสอง ปันนาไปเรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็มีความตกลงร่วมกันที่ดีนะคะเพื่อที่จะเอ่ออำนวยความสะดวกให้กับสองประเทศด้วยนะคะ
อ่าซึ่งทางฝั่งฝั่งจีนก็จะเจรจากับทางฝั่งโปเตก็คือทำงาน ในตามเวลาเดียวกันครับใช่ครับ 那那老方一侧他们也还是同意的，เขาเขาก็ยอมใช่ครับ
他们他们我们抓好过。
เพราะว่าทางทางเขตโมฮางก็จะต้องทำหนังสือส่งไปฝั่งเราเพื่อให้ทำงานล่วงเวลาพร้อมกันนะครับ
ค่ะที่นี่นะคะเราก็จากที่ได้มีการรับฟังนะคะก็ได้มีการพูดคุยกัน
所以副总理也非常感谢我们
ก็เพื่อที่จะในส่วนของการแก้ไขระเบียบต่างๆนะคะเพื่อที่จะ
呃昆明的各级管理包括也非常感谢我们呃莫汉的呃工作人员，就是我们这个呃加班的这种牺牲精神，
อำนวยความสะดวกนะคะให้ทั้งสองฝ่ายทำงานได้พร้อมกันนะคะเพื่อที่จะ
呃ทั้งเอ่อด่านศุลกากรแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตมด้วยนะครับ
ขยายในส่วนของ เอ่อด่านศุลกากรนะคะเป็นเจ้าหน้าที่ตมด่านศุลกากรต่างๆนะคะเพื่อที่จะรองรับจำนวนรถที่จะผ่านด่านไปได้มากขึ้นนะคะแต่ตอนนี้เป็นสองภาษาอยู่นะคะคุณผู้ชมก็เลยอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ
เอ่อครับ
เดี๋ยวคุณผู้ชมคะวันนี้นะคะทางเรานะคะ ไอ เอ็น เราจะมีการสัมภาษณ์ณตอนนั้นเราน่าจะได้มีการสัมภาษณ์ท่านรองนายกรัฐมนตรีอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้เรามาดูบรรยากาศกันที
也非常感谢这个我们的呃工作人员的这种牺牲精神的话呢，就是在特别是在五月、六月、七月这三个月泰国水果大量上市以后，那么就是我们这样
่เอ่อภาพรวมที่ด่านกันก่อนนะคะ
呃加班的这种工作方式以后呢，能够使得泰国的水果可以更快速的进到国内来的话，就是减少这个呃水果的呃损坏，然后呢，就是也可以节省这个时间成本，让我们国内的消费者可以第一时间能够呃这个享用销售到最最好的。
最近这个还有一个相比前出口变了。
อ่าซึ่งช่วงนี้ราคาทุเรียนก็ลดน้อยลงก็ได้ประโยชน์จากที่การขนส่งสะดวกง่ายขึ้นนะครับ
前那天最高的有一天是进
ซึ่งสำหรับทางรถไฟส่งทุเรียนเข้ามาทางรถไฟก็พบว่าในวันที่มีตู้มากที่สุดมากถึงเก้าสิบห้าตู้จากทางรถไฟนะครับทางรถไฟ
从这种方式啊，我给给找到了，水果进来，出来要看，都这个时候看的是
เพราะฉะนั้นจากที่ทางฝ่ายก็พยายามที่ปรับประสิทธิภาพให้เร็วขึ้นก็อย่างที่ท่านกล่าวถึงเมื่อวานที่บอกว่าต้องรอหน้าต่างเข้ามาก็คิดว่าไม่น่าจะเกิดขึ้นอีกนะครับ
从他们这得到信息肯定是最准确的。
คิดว่าข้อมูลที่จากแต่ละท่านที่อยู่ในพื้นที่คิดว่าเป็นข้อมูลที่ถูกต้องที่สุดนะครับ
ต้องขอบคุณอย่างยิ่ง
所以非常感谢
เจ้าหน้าที่ของที่นี่ทั้งหมด
所以非常感谢我们在莫汉的所有的呃领导工作人员啊。
这边的介绍基本
对，我们ก็ฝั่งนี้ก็แนะนำแค่นี้ก่อนนะครับ
所以现在要到老挝那那那那边去看看冒冰了。
嗯，แล้วก็ต่อไปก็เชิญท่านไปดูสภาพสถานสถานการณ์ที่ฝั่งเรา
ค่ะคุณผู้ชมคะอันนี้คือด่านฝั่งของทางโมฮานนะคะทางท่านรองนายกก็ได้มีการขอบคุณในส่วนของทางเจ้าหน้าที่นะคะที่
สำหรับทีมงานไทยก็ขออนุญาต
ช่วยกัน
ส่งท่านเพียงแค่นี้นะครับ
ในการอำนวยความสะดวกนะคะทำให้การค้านะคะเพิ่มมากขึ้นนะคะตอนนี้นะคะก็คือเดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนขบวนรถเพื่อที่จะไปด่านบ่อเต็นนะคะคุณผู้ชม
这一次短暂的一个飞行一下啊。เดี๋ยวฝั่งฝั่งจะมีจะรอท่านที่นี่นะครับก็โอเคก็ต้องเชิญเชิญทุกท่านขึ้นรถได้เลยครับ
มามา
อ่าคุณผู้ชมคะเราอาจจะต้องปิด Live กันที่ด่านบ่อเต็นนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องข้ามฝั่งไปทางเออเราปิด Live ที่ด่านโมฮานนะคะเดี๋ยวเราจะไปฝั่งด่านบ่อเต็นนะคะยังไงช่วงนี้ดิฉันขวัญใจนวลจันทร์นะคะคุณผู้ชมต้องสวัสดีก่อนนะคะสวัสดีค่ะ